สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องของแม่แม่ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใน Pattaya กันนะคะ เป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่ที่ใหญ่ตระการตามากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ไกลจากหาด Jomtien ด้วยนะคะ ประมาณห่างจากหาด Jomtien ไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเองค่ะ จากต้นทางแยกฝั่งตรงข้ามกับร้านอาหารปูเป็นก็ขับตรงไปอย่างเดียวเลยนะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร แล้วก็เราก็จะเลี้ยวขวาหลังสี่แยกเซเว่นอีเลฟเว่นฝั่งตรงข้ามกับ บี ทู อะค่ะ ตรงไปอย่างเดียวประมาณ หกร้อย เมตร เจอสี่แยกก็ตรงไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร แล้วเราก็จะเห็นป้ายด้านซ้ายมือเขียนบอกว่าทางเข้า House of Benedict Pattaya ถึงแล้วเลยค่ะก็เป็นยังไงกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านเพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้เองอะค่ะ วันที่เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวทางร้านก็เพิ่งเปิดตัวได้ สาม วันเองอะค่ะ ก็ทางเข้าลานจอดรถก็เลยยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงกำลังก่อสร้าง สังเกตได้ว่ารถเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทางเข้าก็จะเป็นช่องเล็กๆ คล้ายๆกับสถานีช่องตั๋วทางเดินก็จะมีหลายล็อก เหมือนว่าเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งอะค่ะ ตกแต่งเริ่มต้นก็เหมือนกำลังรอการเดินทาง เริ่มต้นทางเข้าเราก็ฟินแล้วอะค่ะ นี่ก็จะมีค่าเข้าด้วยนะคะ สำหรับคนไทยก็คนละ หนึ่งร้อย บาท และสำหรับชาวต่างชาติคนละ สองร้อย บาทต่อคนค่ะ สำหรับเด็กที่มีส่วนสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ก็คือเข้าฟรีนะคะ พอเข้ามาในบริเวณร้านภายในก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตะการตามากเลยค่ะ ใครที่ชอบเซลฟี่ถ่ายรูปก็ต้องเรียกได้ว่าร้อง wow กันแน่ๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเป็นร้านที่เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวเป็นคาเฟ่ที่ทำคล้ายๆกับสตูดิโอ มีหลายโซน หลากหลายจินตนาการให้เพื่อนๆได้มาถ่ายรูป มาทำคอนเทนต์กันเยอะแยะเลยค่ะ และก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆหลากหลายสไตล์เลยนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆเดินมาดูโซนชั้นสองก่อนนะคะ เป็นโซนธีมห้องหวานๆอบอุ่น สีแบบสีขาวละมุนน่านั่ง แล้วก็มีมุมสวยๆให้นั่งถ่ายรูปได้เยอะมากเลยค่ะ โซนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราสามารถนั่งถ่ายรูปเซลฟี่แชทแชทกันได้แบบหลายที่เลยอะค่ะ
Mm. Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. Mm. The way I do, way I do will knock you down. You know there's an ocean between us. Don't go cry about it. Don't go.
แล้วก็ติดติดกันก็จะมีโซนดินแดนวังหวาน ทีมเจ้าหญิงน้อยแสนหวาน มีทั้งม้าหมุน แล้วก็ที่นั่ง แล้วก็มุมให้ถ่ายรูปกันได้แบบจุใจไปเลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีร้านขายโดนัท แล้วก็เครื่องดื่ม ให้เพื่อนๆเลือกซื้อหา แล้วก็นั่งรับประทานกันได้เลยนะคะ ก็จะมีโซนเป็นบาร์เหมือนให้เราได้ ถ่ายรูปแชทกันเซลฟี่กันแบบจุใจไปเลยอะค่ะเพื่อนๆ
Every breath we take, you're falling. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that.
ก็ต้องเรียกว่าตะการตาเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในเมืองแห่งเทพนิยายกันเลยทีเดียวนะคะ และจุดที่ถ่ายรูปที่สวยเด่นน่าจะเป็นบริเวณที่จุดรูปถ่ายรูปจากชั้นบนบันไดวนลงมาข้างล่างอะค่ะ เป็นการเชื่อมระหว่างสองฟากอะค่ะ ด้านบนกับด้านล่างตรงนี้นะคะ บันไดก็จะสวยมาก แล้วก็จุดไฮไลท์ก็ถ่ายรูปกับน้องจระเข้ แล้วก็มีเรือตรงกลางด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บันไดวนจุดตรงนี้ค่ะ สวยมากเลย เวลาถ่ายรูป แล้วตรงนี้เราก็สามารถไปนั่งแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ คือเรียกได้ว่าเราต้องแบบเตรียมชุดสวยๆมาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ แอดยังเสียดายอยู่อะค่ะ ไม่ได้เตรียมชุดไปถ่ายรูปเลย เพราะว่าเราจะเน้นไปดูไปทางดูคนสวยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูสถานที่สวยๆ แล้วก็หาเครื่องดื่มและของกินกันนะคะ เราก็จะเน้นไปทางดื่มแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าพื้นที่ที่ที่นี่กว้างขวางมากพอสมควรเลยนะคะ ขนาดเราใช้เวลาอยู่ในบริเวณร้านก็ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าๆ ก็ยังเดินดูบริเวณพื้นที่ยังไม่ทั่วถึงเลยค่ะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นทั้งหมดอะค่ะ เพราะว่าคนเริ่มเข้ามาเยอะมากแล้วอะค่ะ เราก็จะเน้นไปทางหาของกินแล้วก็เครื่องดื่มกันเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะมีโซนร้านอาหารตามจุดต่างๆบริเวณพื้นที่ร้านเลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนขายอาหาร เช่นแฮมเบอร์เกอร์ corn dog ปลาหมึกย่าง ผลไม้ ราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ ราคาก็ตามสถานที่ที่ท่องเที่ยวทั่วๆไปเลยค่ะ ที่แอดชอบมากสุดๆ ก็คือแฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ เพราะว่าอร่อยมาก แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟนะคะก็จะเป็นต้องบอกว่าเครื่องดื่มที่นี่ไฮเทคมากเลยนะคะ เขาจะทำการชงให้เราก่อนแก้วต่อแก้วเลยนะคะ แล้วเขาก็จะใส่ในกระป๋องที่ใส่น้ำแข็ง แล้วก็จะมีเครื่องปิดฝาให้เราด้วยนะคะ เรียกได้ว่าอารมณ์ก็จะฟินไปอีกแบบอะค่ะ เราก็สามารถถ่ายรูปได้ เซลฟี่ได้ ก็ถือว่าเป็นโซนที่ตื่นตาตื่นใจมากเหมือนกันนะคะแล้วก็เครื่องดื่มที่แอดเลือกก็จะเป็น signature ของร้านนะคะ ก็จะเป็นก็จำไม่ได้น้องเขาอธิบายแต่พอเราดื่มขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ารสชาติเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะคะ เครื่องดื่มชนิดนี้จะผสมกาแฟนิดๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าแอดจำไม่ได้เลยค่ะ เลือกเครื่องดื่มอะไรบ้าง <laughs> เพราะว่าเยอะมาก คือจนแฟนบอกว่าเธอมากี่คน <laughs> คืออะไรที่แบบว่าเห็นมันที่แปลกแปลกตาเนี่ยค่ะ เอาสั่งมาหมดเลยค่ะ <laughs> ประมาณนั้นเพราะว่าจะเน้นไปทางดื่มแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ เนี่ยค่ะแฮมเบอร์เกอร์เราสั่งเสร็จแล้วเราก็ต้องรอประมาณสิบนาทีอะค่ะ แล้วเราก็ไปเดินเอามา ใช้บริเรียกว่าบริการตัวเองอะค่ะ ก็แต่ว่าถือว่าก็โอเคอะค่ะ อร่อย นี่นะคะก็แล้วก็จะมีโซนบาร์เครื่องดื่มนะคะ เรียกได้ว่าเราสามารถถ่ายรูปบันทึกภาพวิธีการชงที่แสนอร่อยได้แบบจุใจเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ เครื่องดื่มตรงมุมตรงนี้ค่ะ ก็จะมีให้ที่ถ่ายรูปแล้วก็มีเซลฟี่ แล้วน้องๆเขาก็จะบริการดีด้วยค่ะ ให้เราบันทึกภาพได้ด้วยนะคะ ในตอนที่น้องเขากำลังชงเครื่องดื่มให้เราอะค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะคะ แต่ว่าแอดจะทำช็อตของเครื่องดื่มของน้องๆเขาที่ว่าเราสามารถบันทึกภาพได้ค่ะ ให้เพื่อนๆรับชมได้ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ